หมายถึงถ้าตัวหนิงเองโดน
ใช่ใช่
หนิงคิดว่าตัวหนิงเองไม่น่าจะโดนเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้จะจะออกความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงว่าถ้าเป็นหนิงโดนหนิงจะทำยังไง ซึ่งตัวหนิงเองหนิงหนิงคงไม่โดนอะไรเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว หมายถึงหมายถึงทำธุรกิจเหรอคะ จริง ๆ ทุกวันนี้หนิงก็ทำธุรกิจอยู่นะคะ ก็ทำธุรกิจอยู่แต่ว่า ตัวหนิงเองหนิงเป็นคนเวลาทำอะไรหลาย ๆ หลาย ๆ อย่าง ถ้าสมมติเป็นงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ต้องใช้เงินน่ะ แล้วแล้วเราสามารถช่วยได้เราลงแรง เราก็จะเต็มที่กับมัน แต่ถ้าอะไรที่มันมี เรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยอ่ะก็ต้องคิดนิดนึงอ่ะหนิงหนิงจะเป็นคนคิดเยอะนิดนึงเพราะอย่างที่บอกว่า ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นคนเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวตัวเองด้วย จนวันนี้ก็ต้องเป็นเสาหลักของเป็นแม่ของน้องด้วยอะไรเงี้ยทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้มันผ่านหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจในการแบบ หลาย ๆ เรื่องเวลาพอถ้าจะต้องเอาเงินไปทำอะไร หนิงจะเป็นคนคิดค่อนข้างเยอะอะค่ะ แต่ถ้าให้ไปลงแรงลงกายลงใจอันนี้คือทุ่มทุ่มสุดตัวค่ะ อืม